ผมสวัสดีครับ ผมบัวหลวงมาแล้ว พาพี่พาน้องมาเบิ้งสมุนไพรกลางโคกกลางป่าพี่น้องนี่คือสมุนไพรดี หลายคนยังบูฮูจักว่าเพิ่นเป็นสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ้งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่คือต้นโคคานเด้อพี่น้องเด้อหมากของโคคานพี่น้องข้างในเพิ่นสิรีบๆหมากเพิ่นลักษณะนี้เลยพี่น้อง ต้นโคคานมีประโยชน์หยังพี่น้องนี่ผมสิพาให้พี่ให้น้องเบิ่งในเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าในของเพิ่นมีใหญ่สำใดนี่ครับในของเพิ่นน้อยน้อยนี่พี่น้องนี่ ในน้อยนี่พี่น้องนี่ ในของเพิ่นนิดเดียว แต่มากเพิ่นใหญ่ มีประโยชน์หยังบ่ตาสนิยายบัวหลวง ประโยชน์ของเพิ่นคือแก้ปวดเมื่อยตามเส้นตามเอ็นนะพี่น้องเด้อสมุนไพรโคคานนี่ ใบของเพิ่นช่วงนี้มันล่นมันร่วงพี่น้องใบของเพิ่น มีแต่ลำของเพิ่นเดี๋ยวผมแซ่เบิ่งลำมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือลำน้อยของเพิ่นพี่น้องนี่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  นี่นี่คือลำน้อยของเพิ่น แก้ปวดเมื่อยตามเส้นตามเอ็นพายเจ็บหลังปวดเอว ก็ให้ท่านหาต้มอยู่ต้มกินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ โคคานนี่ มันมีดีแนวใดอีกเนี่ยตาสนียายบัวหลวง มีดีคือว่า แม่นไผ่ขาเปี้ยบ้านผมเรียกขาเปี้ยขาอ่อนแรงอะไรพี่น้องหรือว่าเดินบ่ได้ เฮ็ดใดก็เดินบ่ได้ขาอ่อนเปี้ยเพลียแรงแต่ร่างกายในปกติ ส่วนข้างบนในร่างกายแข็งแรงแต่ว่าส่วนขาเนี่ยอ่อนเปี้ยเพลียแรงย่างบ่ได้เดินบ่ได้ ให้ท่านตัดไปต้มกินนะพี่น้องเด้อสมุนไพรโคคานนี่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  ให้ท่านตัดเอาต้นของเพิ่นประมาณ1 กำมือ ทุกครั้งต้มกิน น้ำประมาณ2 ลิตร ต้มเคี่ยวไปจักน้อยประมาณ4-5 นาทีหรือตัวยาออกนะพี่น้อง แล้ว กินไปจักระยะหนึ่งหลังจาก แข้งขาท่านอ่อนแรงเดินบ่ได้คือบ้านผมเรียกว่าขาเปี้ยหั่นละ แล้วมันสิเริ่มดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เขาเรียกสมุนไพรโคคานสังเกตเบื้องมากมันนี่แหละพี่น้องว่ามากมันเป็นได คือจังผมบอกหั่นละรีบๆทางในมันนะ มากมันนิดเดียว ต้มกินแล้วไปจักระยะหนึ่งพี่น้อง ร่างกายท่านสิดีขึ้นและก็สิเดินได้ตามปกติเด้อพี่น้องเด้อ ปวดหลังปวดเอวสามารถต้มกินได้เอาทีละกำมือเด้อพี่น้องเด้อ เอาสมุนไพรทุกโตกินแล้วก็ให้ท่านอยู่ดีมีแห้งให้แข็งแรงแข็งแรงขึ้นเด้อร่างกายเด้อ กินแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้ง กินน้อยก็เป็นยาเด้อพี่น้องเด้อสมุนไพร กินหลายก็ให้โทษก่อนกินก่อนใช้ให้ศึกษาดีๆบางคนกินแล้วก็แพ้สมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บ่แพ้บางคนกินน้อยก็เป็นยาหายเร็วบางคนก็กินแล้วก็หายซ่าแล้วแต่ธาตุของคนเนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วก็ได้